รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก มูลนิธิทำดี บริษัทดีซีเสนอ ทำดีมีเฮ ใส่ใจทุกเรื่องกระเบื้องโซสุโก อิชิตันกรีนทีชาจากใจจากอิชิตัน
สวัสดีครับทำดีมีเฮในวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากผู้หญิงคนหนึ่งครับทั้งสาวทั้งสวยทั้งรวยและก็ดังด้วยครับ เชื่อไหมครับว่าชีวิตของเธอนะพร้อมทุกอย่างไม่น่าจะมีความทุกข์เลยแต่นะครับเธอต้องมาร้องไห้ด้วยความใจบุญของเธอนั่นเองจะเป็นยังไงนั้นไปชมเหตุการณ์ช่วงหนึ่งของชีวิตคุณเก๋ชลดาเลยครับ
เฮ้ย คุณหมาคะ
เอ่อคุณหมอครับผมหมอครับ
คุณหมอ ดูสิคะมีคนมาทิ้งสัตว์เอาไว้อีกแล้วอ่ะ
โอ้ยมันแย่จริงๆเลยคนทุกวันเนี่ยตอนเอามาเลี้ยงใหม่ๆนี่ก็รักมันดีหรอกพอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเบื่อมันแล้วก็เอามาทิ้งซะงั้น แต่ว่าหมอไม่เป็นอย่างนั้นนะครับหมอเนี่ยรักใครรักจริงไม่ติงนังและไม่ทอดทิ้งครับผม
พอเถอะครับ พอเถอะครับคุณหมาครับผม
คุณหมอ
อ๋อคุณหมอขอโทษครับผม คือตอนนี้ผมว่าดูดีกว่าครับว่าหมามันถูกทำร้ายมาหรือเปล่าครับหมอ
ช่วยหน่อยค่ะ
ครับ
แหม
ดูแล้ว
จะไปสนใจมันทำไมมันก็แค่หมอ
เฮ้ย มันก็แค่หมานี่หมออยู่นี่
เออนั่นแหละอย่างนี้นะต้องไปส่งกทมหรือไม่ก็เอาไปตุ๋นยาจีน
สามวันอร่อยมาก
เฮ้ย นี่เก๋ทนไม่ไหวแล้วนะตั้งแต่เก๋มาทำโครงการเดอะไวท์เสียงจากเรามาเนี่ยเห็นแต่คนทารุณสัตว์ทำร้ายสัตว์อะไม่ว่าจะแต่งตัวดีหน้าตาดีการศึกษาดีไม่เห็นจะช่วยอะไรได้เลยอะ เก๋สงสารหมา
คุณเก๋ครับคุณเก๋ครับไม่เป็น หยุดเลย
ไปออกไปออกไปเลยโอ้ยโอ้ยพอได้แล้วลูกลูกเก๋ของแม่ แม่ว่านะลูกนะ ลูกไม่ต้องทำแล้วลูกเฮ้ยแม่เห็นลูกมันต้องซึมเศร้าเหงาหงอยอมทุกข์อมโศกอมโรคอมภัยเสนียดจันไรการละกิน
แม่ครับ พอเถอะครับเหมือนเหมือนด่าผมยังไงไม่รู้
โอ้เปล่าจ้ะลูกเปล่า นะลูกนะลูกเป็นอย่างนี้แม่เป็นห่วงอะลูก
นั่นสิครับคุณแม่ครับ น่าจะมีผู้ชายดีๆสักคนมาคอยดูแลปกป้องโอบอุ้มและประคับประคอง
หยุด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  กันทางนี้มันก็ไปทางโน้น
เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับแขกรับเชิญของผมแล้วสวัสดีครับคุณเก๋ชลดาครับ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งมากนะครับคุณเก๋เนี่ยแต่ว่าเชื่อไหมครับความรักสัตว์ของผู้หญิงคนนี้ทำให้เธอแบบ เรียกว่าท้อก็เคยแต่ตอนนี้ครับเธอทุ่มเทเกือบเรียกว่าจะทั้งชีวิตสำหรับสัตว์ร่วมโลกกับเราพักสักครู่เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันครับ
ปูนอินทรี บริษัทเบทาโกรจำกัดมหาชน
วันนี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ โครงการทอดพระป่าสามัคคีสมทบทุนจัดซื้อที่ดิน และสร้างสถานปฏิบัติธรรม วัดป่าสุขใจจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เพื่อเป็นสถานที่รักษาศีลและเจริญภาวนา อันเป็นวัดสาขานะครับของวัดเมตตากิตติคุณจังหวัดอุดรธานีครับ มูลนิธิทำดีนะครับ ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมทอดพระป่านะครับ ตามกำลังศรัทธาครับ หรือกองละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ได้ที่บัญชีออมทรัพย์ของธนาคารกสิกรไทย สาขาสยามสแควร์นะครับ เลขที่ ศูนย์ สอง หก สอง สอง ห้า สาม เจ็ด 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 ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม แปด แปด และเบอร์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม เก้า แปด ครับ คุณเก๋ครับที่มาที่ไปที่มาเป็นคนรักสัตว์หรือเรียกว่าเป็นไอคอนเลย
ครับผม
ตอนนี้ใคร
ค่ะ
The Voice
ค่ะ The Voice เสียงจากเรา
อ่ะ เกิดขึ้นมาได้ไงครับ
ก็ต้องบอกจริงๆเรานับย้อนไปเมื่อปี ห้าสาม เองนะคะตั้งแต่ที่ตอนนั้นที่ช่วงกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยเป็นช่วงประสบปัญหาน้ำท่วม
ครับ น้ำท่วม
คือเก๋เชื่อว่าทุกคนก็เป็นจิตอาสา เพราะเก๋ก็เห็นมิกเองเข้าไปน้องเบนเข้าไป
ครับ
คือคิดเรียกว่าคนไทยเรานะคะคือช่วยเหลืออะไรก็ได้ก็ช่วยเหลือนะคะ แล้วเก๋ก็เป็นหนึ่งในอาสาสมัครของของมูลนิธิปอเต็กตึง
ครับ
คือตอนนั้นก็ไปลงพื้นที่กับเพื่อนๆดารา ก็เริ่ม มีโอกาสได้ลงพื้นที่ในในส่วนหนักๆ คือไปตามบ้านหรือหมู่บ้านต่างๆ ซึ่งหมู่บ้านเหล่านี้ทุกคนเขาจะมีพื้นที่มีบริเวณถูกไหมคะเขาก็จะมีสัตว์เลี้ยงเยอะมากๆเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวนะคะ หนูกระต่ายนก
อืม
งู
อืม
อนาคอนดาสัตว์เลี้ยงทุกอย่างที่เขาเลี้ยงกันได้นะคะในพวกนี้พวกตัวไม่ใช่ค่ะอีกัวน่า
อ่า
ไม่ใช่อนาคอนดาอีกัวน่า
ครับ อีกัวน่าครับ ผมกำลังงง
พี่ๆป
ประเทศไทยมีอนาคอนดาด้วยเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เสร็จแล้วเรือเรือปอเต็กตึงของเก๋เนี่ยเขาจะได้ลำเก๋ว่าเรือสำราญ คือลำเก๋จะเฮฮาตลอดนะคะ
ครับ
คือเขาไปช่วยกันเขาไปช่วยคุณยายช่วยคนเจ็บช่วยแบกตู้เย็นช่วยแบกของเรือเก๋ก็จะเป็นเรือที่ไปช่วยสัตว์เพราะว่าเนื่องจากอย่างที่บอกว่าเก๋เป็นผู้หญิงนะคะตัวเล็ก
ช่วยสัตว์ ด้วยสรีระของเราว่าเราเป็นผู้หญิง
อ่าจะว่ายน้ำไปช่วยคุณยายแบกคุณยายขึ้นบ่าขึ้นมาคงจะกระไรอยู่
อ่ะ มันก็จะดูแมนเกินไปนิดนึงครับ
เก๋ก็จะเป็นการในการคือพูดกับสัตว์รู้เรื่อง
ครับ
ก็คือไม่ไม่กลัวสุนัขไม่กลัวแมวแล้วคือไปไหนก็คืออย่างที่บ้านเลี้ยงสุนัขอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับเป็นคนรักรักสัตว์อยู่แล้ว
อ่าเขาบอกว่า
แล้วที่บอกพูดรู้เรื่องนี้ไปเรียนภาษานี้ที่ไหนครับ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าพี่ๆเขาแซวว่าให้เก๋ไปดีลกับเรื่องนี้ดีกว่า ก็อย่างบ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 ้านเวลาอย่างแถวไปรังสิตใช่ไหมคะบางทีบางบ้านไปเนี่ยกระต่ายจะกลัวคนมากๆพวกกระต่ายที่เขาเลี้ยงตัวใหญ่อะค่ะหรือหนูแฮมสเตอร์เงี้ย
อ๋อ ครับ อ่ะ ครับ
แต่แปลกมากอันนี้อันนี้เป็นพี่ๆเขาพูดนะคะพอเป็นเก๋ไปปั๊บเนี่ยเหมือนเหมือนสัตว์เลี้ยงเราเนี้ยเขาก็จะเชื่อง
อืม
ทุกคนก็เลยขนานนามว่าเนี่ยเก๋มันพูดกับสัตว์รู้เรื่อง
ครับ
ก็เลยเก๋ก็เลยมีโอกาสได้มีโอกาสตรงนั้นแหละค่ะเริ่มจากตรงนั้นเลย
อืม ครับผม
เก๋ก็เลยระดมทุนก็คือพอกลับมาเวลาเราคือต้องบอกว่าขอบคุณโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะเรื่อง Facebook นี่จริงๆก็มีประโยชน์มากๆในสังคมไทยนะคะคือตอนนั้นเนี่ยเก๋ก็มาระดมทุนในการที่บอกเพื่อนๆดาราว่าอย่างซอยด็อกก็จะมีกิจกรรมต่างๆ จะเป็นเพื่อนๆพี่ๆอาสาสมัครซึ่งเป็นชาวต่างชาติหมดเลยนะคะซึ่งซอยด็อกเนี่ยจริงๆเนี่ยอยู่ที่ภูเก็ต
ครับ
เขาก็จะขอแบบอย่างเช่นเก๋แบบขอของประมูลเลยมิกอ่ามิกอาจจะส่งหมวกเข็มขัดมาอะไรเงี้ยมาให้เราประมูลเก๋ก็จะช่วยเป็นเพจในการหาเงินให้เขา
คืบหน้ามายังไงต่อครับ จนเป็นไอคอนเลย ทุกวันนี้ผมเชื่อว่า
ค่ะ
คุณผู้ชมที่ไหนก็เห็นว่าคุณเก๋นี่คือไปช่วยสัตว์ที่เรียกว่า
ค่ะ
โดนทำร้ายก็มี
ค่ะ ค่ะ
โดนทอดทิ้งหรือแบบสัตว์พิการก็เยอะ
ก็เยอะ ค่ะ
ทำไมถึงได้มามาทุ่มเทตรงนี้เต็มที่อะครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆต้องเนี่ยค่ะเหตุการณ์ก็มาประจวบเหมาะเมื่อปีที่แล้วปีห้าห้า
ครับ
ระหว่างที่กำลังประชุมกับลูกค้าอยู่ก็ได้ยินเสียงสุนัขทะเลาะกัน
อ่า
กัดกันนะคะ
ครับ
สามสี่ตัวอยู่หน้าออฟฟิศเก๋ก็เลยลงไปห้ามสุนัข
ครับ
นะคะคือจริงๆนะห้ามไม่ทันคือเขากัดกันรุนแรงมากแล้วค่ะก็คือสองรุมหนึ่งคือเก๋ว่ามันเป็นวินาทีชีวิตคือดำเนี่ยนอกจากถูกกัดคือเลือดไหลเยอะมากตั้งแต่ศีรษะแล้วก็ตรงต้นคอเนี่ยถูกกัดจนเห็นเส้นแบบ
อืม
เก๋ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นเส้นเอ็นหรือเปล่าว่าเราก็เพราะมันมันเลือดเยอะมากนะคะมิ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเลยวินาทีนั้นก็บอกบอกให้เลขาเก๋บอกบอกให้ขึ้นไป cancel ลูกค้าก่อน
ใหม่ Hilux Vigo Champ ที อาร์ ดี Sportivo ปตทสผ
ก็เลยตัดสินใจเลยวินาทีนั้นก็บอกบอกให้เลขาเก๋บอกบอกให้ขึ้นไป cancel ลูกค้าก่อน
พาไปหาพาไปโรงพยาบาลเลย
พาสุนัขไปโรงพยาบาลเลย
เคยมีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้แบบ
ทุกครั้ง
รู้สึกทุกข์ใจไหม
คือตอนแรกเนี่ย The Voice เสียงจากเรายังไม่ชื่อยังไม่มียังไม่มีชื่อในในใน Facebook หรือแฟนเพจเลยว่าชื่อ The Voice เสียงจากเรา หนึ่งเดือนเต็มไม่เก๋มีโอกาสไปมาหาสู่กับดำนี่ในโรงพยาบาลที่เก๋พยายามจะรักษาเขาเนี่ยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณหมอน้ำคุณหมอเทพศิรินทร์แกน่ารักมากๆเลยโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเป็นโรงพยาบาลเอกชนซึ่งหลายๆคนบอกแพงมากนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยท่านก็รักษาเก๋เท่ากับราคาแบบ
ครับ อืม
ไม่ได้ราคาเมตตาเลยอะค่ะ
ครับ
เก๋บอกว่าเนี่ยถ้ามีอะไรเนี่ยให้โทรมาหาได้เลยคุณหมอโทรมาตอนตีสองว่าเนี่ยน้องดำไม่ไหวแล้วให้เก๋มาดูแล้วเก๋จะเอายังไงให้เก๋ตัดสินใจเพราะเขาเป็นสุนัขตัวใหญ่พอสมควรหนักประมาณสิบแปดกิโลก็ดิ้นดิ้นดิ้น
อืม ครับ
เก๋ก็เลยคือเก๋ก็เลยนึกถึงแบบ โทษนะเราเก๋อาจจะดูหนังพวกนี้มากเกินไปพวก อี อาร์ พวก ซี เอส ไอ อย่างเงี้ยค่ะเก๋ก็เลยบอกคุณหมอคะเก๋ทนเห็นความทรมานเขาไม่ไหวแล้วเก๋ตัดสินใจให้เลย
อืม
put to sleep นะคะคุณหมอ
ครับ
คือ put to sleep แปลว่าเหมือนกับให้เขาหลับไปเลย
ก็คือปล่อยให้เขาหลับไปเลยง่ายกว่า
ใช่คือปล่อยให้เขาหลับเนี่ยแต่
ไม่อยากให้เขาทรมานแล้ว
ก็เลยให้เขาถอดสายน้ำเกลือออกแต่ว่าดำเนี่ยเขาไม่ยอมหลับไปเลยเพราะว่า
อึดว่างั้นเถอะ
เออเขาก็ดิ้นดิ้นดิ้นเสร็จปั๊บเก๋ก็เลยบอกคุณหมอเก๋บอก ขอโทษนะคะท่านผู้ชมค่ะเก๋ก็ใจ โหดกว่านั้นบอกว่าคุณหมอคะฉีดยาเลย
อืม
คือให้ฉีดยาเขาหลับคุณหมอก็เลยจับมือเก๋ว่าคุณเก๋ตัดสินใจให้ดีนะคะเคยเห็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายไหมก่อนที่เขาจะหมดลมหายใจเนี่ย
ครับ อืม เขาจะเฮือกขึ้นมาก่อน
เขาจะต้องมีญาติมาอนุญาตเลยว่าให้ถอดเครื่องช่วยหายใจออกได้หรือเปล่า
อืม ครับ
การที่คุณเก๋ตัดสินใจแบบนี้นี่คือการชี้เป็นชี้ตายนะคะ ดำเนี่ยเมื่อตอนประมาณสามโมงเย็นเนี่ยเขายังกินอาหารได้อยู่เลยสัตว์ไม่เหมือนคนถ้าสัตว์ยังกินอาหารได้หรือกินน้ำได้เนี่ยแสดงว่าเขายังอยากจะมีชีวิตอยู่แต่ถ้าคุณเก๋ให้หมอฉีดยาพิษโทษนะคะฉีดยาให้เขาหลับเนี่ยถ้าเราคุณเก๋เนี่ยปลิดชีวิตเขาเลยหนึ่งเสียงของคุณเก๋มีความหมายมากนะคะ
อืม แล้วก็แข็งแรง อืม และสรุป
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณประโยคของคุณหมอน้ำประโยคนั้นเลยค่ะมิก เก๋ก็บอกโอเคค่ะคุณหมองั้นสู้ก็ปั๊มหัวใจขึ้นมากลับมาถึงบ้านปั๊บเก๋ก็เลยโทรหาเพื่อนสนิทซึ่งก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยพอเก๋คุณปุ๊กว่าเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
เก๋คิดได้แล้วเลยปุ๊ก เก๋ชลดาแฟนเพจเนี่ยเราจะไม่พูดเรื่องหมาแมวแล้ว เราจะตั้งเพจขึ้นมาใหม่ชื่อว่าเสียงจากเราเพราะเสียงของเราเนี่ยหนึ่งเสียงเก๋มีความหมายคือคืนนั้นร้องไห้หนักมากนะคะมีบอกว่าเสียงของเก๋นี่มีความหมายมากเลยปุ๊กเก๋เพิ่งช่วยชีวิตสัตว์หนึ่งตัวมาคือตอนแรกเกือบจะทำให้เขาตายซะแล้วเพราะว่า
อืม ครับ
เก๋ทนเห็นความทรมานเขาไม่ไหวอะค่ะมีประโยคนั้นแหละค่ะก็เลยเป็น The Voice เสียงจากเราคืนนั้นหนึ่งเสียงเก๋ยังสามารถช่วยหนึ่งชีวิตเลยเพราะฉะนั้นเก๋เก๋เชื่อว่าทุกคนที่มีจิตใจเมตตา
ครับ
สามารถช่วยสรรพสิ่งสรรพสัตว์ในโลกนี้ค่ะที่เขาพูดไม่ได้อย่างเราได้อย่างแน่นอนค่ะ จะเคยคิดว่าเราจะเป็นแค่คนเบื้องหลังคือคอย support สตางค์คือคอยสนับสนุนหาทุนให้พอเรามีโอกาสได้ไปลงพื้นที่จริงๆนะคะคือจากที่เราแค่ช่วยเหลือสัตว์ที่ประสบอุบัติเหตุรถชนถูกคนทำร้ายถูกคนตีในถูกทรมานสัตว์อะไรในกรุงเทพแค่นี้นะคะพอเรามีโอกาสได้ไปช่วยตามด่านต่างๆอย่างที่เราเห็นตามข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ที่
อืม
ขบวนการ
ก่อนเขาจะขาย
อ่าขบวนการค้าสุนัขข้ามชาติค้าแมวหรือค้าสัตว์ป่าเงี้ยพอเราไปเห็นลงพื้นที่จริงๆเนี่ยพอไปเห็นเนี่ย
ครับ
แรกๆเนี่ยไปต้องบอกเลยบอกตามความรู้สึกจริงๆเลยนะคะว่ารับไม่ได้โลกของเรามันไฮเทคขนาดนี้แล้วแต่ทำไมจิตใจมนุษย์เราถึงโหดร้ายตามไปกับความเจริญของโลกด้วยเก๋ไปดูมูลนิธิที่เขาช่วยช้างตั้งแต่เขาจับด่านอย่างเช่นพวกเวลาเขาส่งสัตว์ป่าไปขายนะคะเสือ ช้างลิงมิกต้องเห็นขั้นตอนการทำลายเขามันมันน่าสงสารมาก
คุณผู้ชมครับ ดูไว้นะครับตัวอย่างว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยสามารถช่วยได้เยอะมากอย่าทำเป็นตาบอดทำเป็นมองไม่เห็นสัตว์เขาต้องการความช่วยเหลือของเราครับดังนั้นไปฟังหลักธรรมดีๆจากพระอาจารย์เลยครับ
ค่ะ
เราทำทำด้วยความเมตตาสงสารต่อสัตว์ นี่ผลที่เราได้รับก็คือความอิ่มอกอิ่มใจ แล้วอยากกระทำต่อไป ถึงได้ กว้างขวางขึ้นในการช่วยเหลือ สัตว์ต่างๆแต่พอหลังจากนั้น <coughs> มองตรงไหนก็เห็นแต่ปัญหาปัญหาปัญหาไปหมดเลยเราจะออกออกจากจุดนี้ได้ยังไงคำว่า วิบากกรรม ทำแต่กรรมที่ไม่ถูกไม่ต้องถึงได้ตกระกรรมลำบากมาจุติเป็นสัตว์เดรัจฉานได้รับวิบากกรรมที่ตัวเองได้กระทำมา เราจะไปรื้อฟื้นช่วยเหลือ สัตว์ทั้งโลกสัตว์ไม่ได้พระพุทธเจ้ายังดอกบัวสีเหล่าเนี่ย ช่วยในสิ่งที่ช่วยได้
สาธุกราบขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์ครับที่
นมัสการอนุโมทนาบุญมากนะคะท่าน
ครับผมที่ถอดหลักธรรมจากชีวิตของคุณเก๋นะครับวันนี้ครับหมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อรายการของเราสามารถติดต่อได้ทาง Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของรายการนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากขอบคุณมากครับคุณเก๋ครับ
ขอบคุณค่ะมีขอบคุณค่ะ
รายการของเราขอเป็นกำลังใจให้คุณเก๋นะครับ
ค่ะ
วันนี้ครับหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับทำดีมีเฮครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ